สวัสดีครับ ตัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือตัดดวลเพลงชิงทุนนะครับแชมป์ยี่สิบสมัยของรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ เมื่อนี้นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ อ่า ตัดลูกมาหนึ่งเข่านะครับหนึ่งเข่ายามมื้อเช้านะครับ จาก เตาฟืนนะครับเตาเตาฟืนห้องนะครับเตาฟืนเตาถ่านนะครับ เอาเบิ่งกันนะครับเมื่อนี้ว่าตาสีดังไฟติดบอนะครับ หลังจากที่บ่ค่อยได้นะครับบ่ค่อยได้หนึ่งเข่าโดนแล้วนะครับ เมื่อนี้สินึ่งข้าวให้อีแม่กินนะครับ ให้อีแม่กับอีพ่อกินนะครับ ลองเบิ่งว่าจะสิดังไฟติดบ่นะครับ เดี๋ยวอุ่นสิอุ่นข้าวก่อนนะครับสิอุ่นข้าวเหนียวเพราะว่า ข้าวเหลือหลายนะครับข้าวเหนียวเมื่อวานนี่กินบ่เบิดนะครับ ข้าวเย็นนะครับ เดี๋ยวมาอุ่นเฮาลองอุ่นเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันว่าจะสิดังไฟนะครับ <laughs> ดังไฟติดบ่นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ การที่เราจะนะครับ ก่อไฟแล้วก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะครับ ก็คือนะครับ เศษไม้ หรือเสียนไม้บ้านเฮานะครับเสียนไม้ไว้ถ้าออยไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เสียนไม้แล้วก็ยาง ยางในรถเก่าที่เราที่เขาเอาทิ้งนะครับยางในรถ มาดูกันว่าจะติดหรือเปล่า เรียน เรียนลูกเสือมาจบบอกับเบื้องตอนนี้นะครับ ลูกเสือแล้วก็ วิชาทหารนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ รอลุ้นนะครับว่าไฟจะติดหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศแก่ครึมๆนะครับยามมื้อเช้านะครับอากาศครึมๆ คือยังฝนที่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะครับ เสื้อนะครับ เสื้อที่ตัดย้อมเองนะครับย้อมเองนะครับ ย้อมด้วยเปลือกไม้ประดู่นะครับแล้วก็ หมักโคลนนะครับหมักโคลน เจ้าเขาเป็นสีประมาณนี้นะครับสีน้ำตาล แล้วก็มีเทาๆดำๆนะครับ ลายก็ตามใจนะครับตามใจ มีโอกาสขายของอีกแล้ว <laughs> อ้าวติดแล้วติดแล้ว อ๋อเอาต้นใหญ่ใส่ก่อน ลายบัว ติดแล้วเด้อพี่น้องดังไฟติดแล้วนะครับ แต่ว่าเอาโดนไงใส่ไม่ติดติดบ่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากก่อไฟเสร็จนะครับ เราก็เอาน้ำ เอาน้ำใส่นะครับเอาน้ำใส่ หม้อหนึ่งนะครับหม้อหนึ่ง หม้อหนึ่งบ้านเท่านี้แหละเดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน
ติดบ่นั่นไฟน่ะ
อันนี้มันก็ติดหรอวะ เอาน้ำใส่หม้อหนึ่งนะครับ ประมาณ สองข้อนิ้ว หรือว่าหน่อยก็ได้ก็ได้นิดนึง นะครับ ใส่หม้อหนึ่ง ต่อไปข้าง แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เฮาสิเอาเข่านะครับ มาใส่หวดเดี๋ยวตัดเอาไม้เบิ่ง นะครับ ปกติถ้าจะเอาข้าวสารนะครับข้าวแช่นะครับ ข้าวที่เราเอาแช่ใส่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ปกติแล้วต้อง ล้างไอ้ตัวนี้ก่อน หวดข้าวหวดเข่านะครับบ้านห้อง นะครับล้างแล้วแล้วก็เอาเขามา ซาวเราต้องซาวข้าวแช่ที่เราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ซาวลงไปในนี้ ใส่ลงไปในเนี่ยครับหวดข้าวแล้วก็ ล้างล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปใส่ ไปค้างนะครับ ไปตั้งลงที่หม้อนึ่งนะครับ ปกตินะครับแต่วันนี้นะครับจะอุ่นข้าวเหนียว มันมันมันเหลือหลายนะครับมันเหลือหลายนะครับแต่ก็เลยสิอุ่นอุ่นเข่าก่อนนะครับอุ่นเข่าก่อนแม่บอกว่าอุ่นเข่าก่อนนะครับ ก็เลยสิมาอุ่นเข่าก่อนอื่นเราก็ต้องเอานี้ไปล้างก่อน นะครับ เอาหวดเข่าไปล้างก่อนนะครับ
หวดน้ำ
เออเอา
เอิ้นหวดน้ำ
เอาไปหวดน้ำนะครับ ภา ภาษาอีสานวันละคำมาอีกแล้วเมื่อนี้
หวดน้ำ
เอาหวดข้าวนี่ไปหวดน้ำนะครับหรือว่าเอาไปราดน้ำล้างออกนั่นเองนะครับ
ให้มันบ่ติด
ให้ให้ให้มันบ่ติดหวดนะครับแล้วก็ให้มันสะอาดหามี น้ำบานเฮากับเฮาเอาวางไว้น้ำตู้กับเขาหามีแมงสาบแมงหยังลงนะครับ เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ นี่ หวดน้ำแล้วแล้วก็ไปตั้งได้แล้ว ครับ
ทำให้เสียตัวนี้คืออะไรกัน
หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาจกข้าวเหนียวนะครับ มาจกข้าวเหนียวนะครับเป็นก้อนน้อยๆแต่ก้อนใหญ่มันยังสิสุกเร็วมันยังสิมันยังสิอุ่นเร็วนะครับมันยังสิสุกเร็ว
เอาคือบอกข้าวสารใจ
แม่อุ่นเขาก่อน
โอ้เขาติ เขาติดเดียวนั่น
เขาไร เดียวอยู่เลย
ใส่อีกติดนึงใส่เอา
มันก็ได้ครับ
บ่มี
มีแต่ติดเดียวนี่
เอาคือบ่ใส่โลดมันได้หนึ่งหลายเที่ยได้บัดนี้เพิ่นได้ว่าไม่เก่ง
แม่แม่เราเพิ่งมาบ่
อืมอ่อนเนี่ย
แม่เราบอก
เดี๋ยวก็ได้หนึ่งหลายรอบอีก
เจ้าอยู่ไปใส่นั่น
สิไปเรียน
ยังกันไปจังไหน นี่นะครับเขาเอิ้นวิธีจกข้าวเย็นนะครับ จกให้เป็นก้อนน้อยๆนะครับก้อนน้อยๆไม่ต้องก้อนใหญ่อยากสุกเร็วนะครับ เช้าๆนะครับ นี่ ก้อนประมาณนี้ก็ได้ครับ ทำให้มันแตกออกจากกันนะครับมันถึงจะมันถึงจะอุ่นได้เร็วนะครับสุกเร็วนะครับ ร้อนเร็ว มาใส่หวดเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับเราก็ปิดฝาปิดฝาหวดข้าวนะครับ นี่นะครับ ที่เราเตรียมไว้ เสร็จออกนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับ ฝาฝาหวดเข่านะครับหรือฝาหม้อเขานั่นแหละครับงุ้มไว้นะครับเดี๋ยว กันอ่า กันพวก ขี้ฝุ่นนะครับมันหล่นลงใส่นะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ คอยนะครับ คอยประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ หลังจากเราเอาข้าวเหนียวนะครับไปอุ่นแล้วนะครับ พอไฟมันลุกแรงๆขึ้นนะครับน้ำก็จะเดือดไอน้ำก็จะขึ้น ไป อุ่นข้าวเรานะครับมันก็จะ ออกมาเป็นข้าวเหนียวที่อยู่ในกระติบนะครับ เราก็สามารถรับประทานได้นะครับ มีพี่ๆนะครับหลายคนนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางกทมหรือว่าอยู่ ที่ต่างประเทศนะครับ เขาถามมาว่าการจะนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยเขานึ่งกันยังไงนี่ครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็ทำประมาณนี้นะครับ นะครับก่อไฟนะครับเตรียมไฟ ใส่ฟืนแล้วก็ เอาหม้อนึ่งนะครับไปใส่น้ำนะครับประมาณนี้นะครับสองข้อนิ้ว หรือว่าน้อยกว่านั้นกว่านั้นนิดนึงก็ได้นะครับน้อยกว่านั้นนิดนึงก็ได้ ถ้าใส่น้อยข้าวเราก็จะไม่สุกนะครับเพราะว่าต้องใช้น้ำเยอะนิดนึง ประมาณสองข้อนิ้ว นี่นะครับ ไม่มันก็ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ เอาข้าวที่เราแช่ไปใส่หวดข้าว แล้วก็ล้างออกล้างเอา น้ำ ที่น้ำเขามาที่บ้านเฮานะครับล้างออกนะครับล้างออก เพื่อสิเอา สิ่งที่มันเปื้อไปปนเปื้อนกับเขานะครับขี้ฝุ่นต่างๆนะครับขี้ฝุ่นนะครับ มีฝุ่นมีอะไรนะครับ ล้างออกนะครับ แล้วก็เอาลงใส่หวดข้าว ถ้ามีนะครับข้าวนะครับ ข้าวที่มันเหลือนะครับ หรือข้าวเย็นเขาเรียกข้าวเย็นนะครับ ข้าวที่เรากินไม่หมดนะครับ เราก็สามารถเอาใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ต้องเอาข้าว ข้าวแช่ที่เราแช่ไว้นะครับ เขามาลงกรเนาะครับโมเมนเอาเขาโมเมนเอาเขา เอาเขาเย็นลงกรด้วย <laughs> เละเบิดได้ครับกันเอาเขาเย็นลงกรนะครับ เละเบิดนะครับ นะครับ แล้วก็ มีนะครับ ประเพณีบ้านๆนะครับ หรือกิจกิจวัตรประจำวันนะครับ ของชาวอีสานนะครับ บ้านๆนะครับ มาให้ทุกคน มาให้สำหรับคนที่ ไม่มีความรู้หรืออยากจะรู้ว่าเขาทำกันยังไงนะครับรัฐสาธิตให้ดูแล้วนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ